สวัสดีครับ วันนี้ไข่ดาว channle จะพาเพื่อนๆมาชมมะม่วงเบาน้ำปลาหวานนะครับ ไปดูขั้นตอนการทำน้ำปลาหวานเลยครับ วันนี้ไม่มีพริกสดครับ ต้องใช้พริกแห้ง กินได้หมดครับ ตาลปี๊บครับ เกะน้ำตาเทียนออกก่อนครับ กะปิครับ น้ำปลาครับ น้ำลายไหลครับเพื่อนๆ ไม่ต้องเคี่ยวเลยนะครับ บ้านดาวกินแบบนี้ครับ น้ำตาลหน่อยฮะ เค็มไปครับ นี่เพื่อนๆ พอเข้ากันดีอย่างนี้นะครับ ก็ใส่ หอมแดงเลยครับ กุ้งแห้งครับ อืม ไปกินกันครับ
Two thousand years later.
ครับเพื่อนๆมะม่วงเบาน้ำปลาหวานครับ วันนี้มีลูกชายมากินด้วยครับ
สวัสดีครับ น้องแอมนะครับ
อ่ะกินเลยแล้วกินเลย <laughs> ชิ้นเดียวกันนะ
นี่เครื่องร้อย มะม่วงยั่วๆครับผม
อืม คนสุพรรณเนอะ นี่ต้องคำใหญ่ๆแบบพอนี่ นี่โอ้โห
แซ่บเวอร์ครับพี่น้อง
อืม อืม
เปรี้ยวชื่นใจเลยครับ
อืม อืม
อืม
เปรี้ยวไหม
มันแซ่บอีหลี่จริงๆอันเนี้ย
เปรี้ยวเออ
อืม หมดกัดค่ะอีก
อืม ไม่เห็นนี่มั้ง อืมอร่อย อืม โอ้ย
เป็นไงพ่อ เผ็ด
เปรี้ยว อืม อันนี้อร่อยอ่ะ
อืม ใครเป็นคนทำน้ำพริกปลาว่าเนี้ยแซ่บอีหลี่จริงๆ
เพราะเอง
เอาเหรอ ไปลองทำให้ดีนะ
อืมอร่อยไหม กินได้หลักกล้องหลักกล้องอ่ะ เอามือหยิบไป อืม ตากล้องโอ้ใจไม่ไหว
ต้องลองชิมสักชิ้น
อืม
อันนี้มันอร่อยจริงๆไม่เคยกินที่ไหนมาอร่อยเท่านี้เลย
อืม อืม
พูดได้คำเดียวว่าอืมอร่อย
อืม
อืม
เป็นไงมั้งอร่อยไหม
อร่อย
ฮะ
อร่อย
นี่นะครับพี่น้อง
แต่ไม่ว่า
เนื้ออร่อยสุดยอดเลยครับ
พูดเยอะไปแล้ว
อืม พูดน้อย
พูดน้อยๆกินให้มาก
ๆอืม อืม ให้อย่างพ่อเนี่ยโอ้โห อืม
ยิ้มเยอะไม่ได้ได้เผ็ดเกินไป
ไม่มาก็ถูกพานะพูดนะครับนะเขาออกลุกง่ายไม่รู้เลย อืม อืมอร่อย โอ้ย
เป็นไรพ่อเปรี้ยวหรือเผ็ด
เหงื่อแตก
อืม อืม เผ็ด
อืม
เผ็ด ใส่พริกกี่เม็ดเนี่ยพ่อ
ไม่มีแล้ว
ฮะ
ใส่พริกแห้ง
กี่เม็ดอะครับ
ไม่รู้ไม่นับ
ตายแน่ๆ แบบนึงนะพ่อ
อืม
ขอหยุดกินมะม่วงแป๊บ
อืม
กัดลิ้นตัวเอง
อืม
เจ็บ แสบลิ้น
โง่ อืม อร่อย
อืมต้องอย่างนี้สิน้ำพริกปลาว่าและมะม่วงใช่ป่ะครับพ่อ
นี่ก็
นี่นะครับพี่น้อง มะม่วงน้ำปลาหวาน
พูดเก่งจริง
เขาบอกพูดเก่ง
อยู่สุพรรณทำไมใส่เสื้อกาญจนบุรี
ซื้อมาตอนไปเที่ยวกาญจนบุรี
ๆพระ <coughs> ติดคอจะพามหน่อย
พระพระ
อืม
นี่นะครับพี่น้องมะม่วงชิ้นใหญ่ๆโตๆครับ
พอเริ่มอึ้งอะไรเริ่มเผ็ด
ยิ้มหน่อยๆสิจะไม่เผ็ด
กลิ่นต้องจิ้มคำใหญ่ๆนี่นะอร่อย อืม
ก้องลองชิมไหม โอเค
อืม
คุณสวัสดิ์หรือไงพ่อ
เปรี้ยว แต่ก็อร่อย
ต้องมาเราไปกินน้ำก่อนเผ็ด
ตักเพื่อพอละ
เคลียร์พริกออกอะ
หืม
เคลียร์พริกออกอะ
รู้ได้ไง
เห็น
อืม อร่อยอร่อย โดนบ่อยๆก็ไม่ดี อืม อืม
พอแล้วพ่อน้ำ
ขอบคุณครับ
กินไปกินมาเริ่มขมแล้ว
สุดยอด หูอื้อเลย
อืมมันอูมามินะแต่มันก็เค็มๆไปหน่อย
แม่โนเด็ดพริกแห้งเข้าด้วย
เอี่ย
อืมพอต่ำเลย
อืม อืม
น้ำอร่อยหรือมันเปรี้ยวหรือมันยังไง
อืมมันก็อร่อยนั่นแหละแต่พอกินเปลือกมันเข้าไปขมฟัน
เลอ
อืมขม แต่ก็อยากจะกิน
อ๋อสุดยอด
เดี๋ยวเดี๋ยววนวนที่หก มะม่วงลูกเล็กที่ใกล้จะสุก อืม
อืม
เป็นไงพ่อ
โดด
ดดหยดน่ะล่ะ
พอยัง เอาไว้ให้แม่กินมั้ง
ได้
พอลูกโอ้โห กินกับพร่ำนะ
อืมเผ็ด
พอเนาะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องไข่ดาว channle ด้วยนะครับ อร่อยมากครับ